มีการเปิดเผยดีลการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคเอริก เทน ฮากเขาว่าเขาคนนั้นคือคาเซมิโร่ ความเคลื่อนไหวหลังจากพรีเมียร์ลีก 2022-23 ได้บทสรุป 4 ทีมลุยฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023-24 เป็นที่เรียบร้อยคือแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์อาร์เซนอล แมนยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลมีการยืนยันจากปากของเอริก เทน ฮากกุนซือปีศาจแดงว่า คาเซมิโร่กองกลางทีมชาติบราซิล คือดีลการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในความคิดเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันกับแกรีเนวินตำนานของทีมเทนฮากกล่าวว่า เขาคาเซมิโร่คือการเซ็นสัญญาแห่งฤดูกาลสามารถปรับตัวเข้ากับสโมสรได้เป็นอย่างดีตอนที่ไม่มีคาเซมิโร่ทีมของเรามีความแตกต่างจากตอนที่มีเขามันชัดเจนมากเนวินเผยว่า ตอนแรกผมมีความสงสัยเกี่ยวกับสัญญาระยะยาวของเขาแต่สุดท้ายผมหายสงสัยแล้วเขานำเอาประสบการณ์ที่มีมาช่วยยกระดับทีมเราได้มากผลงานส่วนตัวก็เป็นที่ประจักษ์